ท่านหลังในถูกรางวัลที่หนึ่ง
พุ่น
โอ
มองหน้าทีเดียวเขา
้ มองที่เลี้ยวเขาสิไปขอปู่บ่ นี่นะครับเป็นคู่รักนะครับเนาะเป็นคู่รักขนานแท้ครับ เพิ่นฮักกันครับท่านผู้ชมครับไปไสกับไปนำกันเนาะครับเนาะเอาละครับ
เนาะเราโตเขาลาบ
ตอนนี้ มาขอโชคขอลาภญี่ปุ่นเนาะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับปาดพุ่น นี่นะครับเพิ่นเคยถือรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะโอ้นี่ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มิถุนายนปีพุทธศักราช2564โอ้เพิ่นอัดกรอบไปเลยครับ
แม่น เรียบร้อย
เลขที่ออกนี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผม สิได้พาสัปเหร่อครับ เข้าไปที่ ศาลปู่ตานะครับเนาะ ไปขอโชค ขอลาภครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็ได้มีชาวบ้านนะครับ เพิ่นไปบนบานศาลกล่าวครับเพิ่นถือ3ตัวครับก็คือ388เนาะครับเนาะป๊าด แน่นอนแท้ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นรถพญาสัปเหร่อครับเนาะก็ได้พากันนั่งนี่แหละครับซาเล้ง เป็นรถคู่ชีพของสัปเหร่อครับครับสวัสดีครับสัปเหร่อครับ
สวัสดีครับผม
สายชาวบ้านแถวไหนที่ว่าเขาถือ3ตัวนี่แถวนี้เห็นบ่
แถวนี้ก็ในบ้านเนี่ยก็ถือ
บ่
เขามาเลี้ยงผู้ตาเด้
โอ้ถือ3ตัวเลยบ่
แม่เขามาถือสามตัว
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นชาวบ้านนี่นะครับเนาะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ทาง
เลขสองตัวบางคนก็ถือได้บาทนี่ ยังว่าอู้ว่า
แล้วเขามีโชคเนาะ
แม่น
แสดงว่าเขาไปขอกับปู่ตาทั้งพุ่น
แม่นอู้ไปที่พุ่น
โอ้ผลบอก
เขาไปกลางป่าพุ่น
แสดงว่าปูให้เพื่อนนั่น
แม่น
388ตรงเลย
แม่น
2ตัว06ป๊า
แม่น06
ดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเลยเนาะครับเนาะผมสิให้เนี่ยพอซับเลยครับ พร้อมกับภรรยาเพื่อนเนาะครับเนาะพาผมไป ขอจากปู่ตาครับ
งวดนั่นก็ยังออกนี่เด้
ใจ
7887น่ะ
โอ้เคยออกบ่
ออก กำลังติดป้ายออกพอดีก็ แม่เราว่าก็สิซื้อตัวนี้แล้วเราว่า
ครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนเนาะ
แม่เราก็ถือเยอะ
โอ้ครับ
โอ้ยเพิ่นว่า ก็ว่าเล่นๆออก
เดี๋ยวจาก หมองนี้ไปปูนี่ไกลบ่
ประมาณกิโลหนึ่งครับ
ประมาณกิโลหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมสิให้ย่าพอสัปเหร่อพาไปเนาะครับเนาะได้เวลาอันสมควรครับเดี๋ยวสัปเหร่อเพิ่นกสินะครับเนาะเพิ่นสิขับรถคู่ชีพเพิ่นนะครับ พานำทางเนาะครับเนาะว่า อยู่ตรงไหนครับแต่ผมรู้สึกว่าผมก็เคยมาขออยู่ครับแต่ว่าจำทางไม่ได้แล้วครับ นี่มันรถคู่ชีพสัปเหร่อไหม
เกือบเหลือหกแล้ว
ว่าสัปเหร่อครับจังได๋สิเอาไปได้นี่พ่วงแนวใด
นั่งทับเลยแล้วคันบ่มัดให้นี่ก็นั่งทับเอา
โอ้นั่งทับเลยบ่
ให้ผู้นึงนั่งทับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับ นี่นะครับเนาะเป็นทะเบียนรถสัปเหร่อครับ1948ก็เคยออกอยู่นะนี่นี่นะครับเพิ่น
แม่น
ได้เสนีธกสก็ย้อนบักอีหยังนี่บัก894แม่นบ่
แม่น
นี่นะครับรถคู่ใจของสัปเหร่อครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนั้น
เพิ่นได้ใส่หนี้ธกสหมด 20,000 นาะครับเนาะก็ย้อนบัก948นี่นะครับ849เนาะออกงวดบ่ฮู้ว่าเป็นงวดใดล่ะแต่ว่าฮู้ว่าถูก
แม่
แล้วก็เพิ่นได้ใส่หนี้ธกสอีกหม่องนึงครับ นี่นะครับ87เพิ่นตัดเลนทะเบียนรถสัปเหร่อเนาะครับเนาะ ป๊าดทะเบียนรถแล้วก็มาเท่อะแท้ หายก็ทะเบียนรถเมืองนอกตัวนี้ สุดยอดครับท่านผู้ชมครับให้เป็นแนวทางครับเนาะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ปักธงชาติป๊าดเป็นธงชาติอะไรนี่ไม่ใช่ธงชาติครับเป็นธงของพรรคเพื่อไทยนะครับเนาะขออภัยครับ
แม่น
เพิ่นว่าจังใดนี่แพทอง
แพทองธาร
ชินวัตรโอ้หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ชินวัตร แม่น
ป๊าดแต่ยัง
นายก
นายกของประเทศไทยมื้อนี้บ่
องค์อิงแม่นละ
วันนี้เพื่อไทยโอ้นี่เนาะครับเนาะว่าเพิ่นผู้จบผู้งามแท้แพทองธารนี่ไหมลูกพ่อใหญ่ทักษิณบ่นี่
โอ้ เรา แม่น
ป๊าดเรางามปานนี้บ่
โอ้
โอ
เราโหเด้อ
้เราโก้เนาะ เอ้าขอร้องเด้อแพทองธารพัฒนาประเทศให้มันดีๆเนี่ย ให้เจริญรุ่งเรืองให้เศรษฐกิจดีเด้อล่ะเด้อข้าวราคาตกปีนี้เข้าใจบ่ ข้าวราคาตกเข้าใจเนาะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ขอให้ นายกแพทองธารไปจัดการเด้อล่ะเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ มาขอเลขแล้วก็ได้บอกกับนายกพร้อมเนาะ เดี๋ยวบอกกับนายกบ่ธรรมดาเด้
คุณยิ้มขนาดได้น่ะ
ฮะยิ้มบ่
คุณยิ้ม
โอ้ยยิ้มจุยจุยเนาะ
ก็ไป กับคุณยายเฮง
เนาะกับผู้ใหญ่แห้งบ่นี่
แม่น
ยิ้มแล้วก็อย่าลืมเฮ็ดให้ราคาข้าวปีนี้ขึ้นเด้ บางทีเพิ่นสั่นไปสั่นมาแม่แพทองธารแม่ สงสัยเพิ่นรับรู้เนาะ ค่ะค่ะค่ะเพิ่นว่าเนาะ
รถล่มปลิวมาบนรถ
อุ้ยเพิ่นรับรู้เลยเฮ้ยสัปเหร่อไหม
ไปดูตรงหน้า อันนี้
แสดงว่าเพิ่นรับรู้เนี่ย ค่ะค่ะค่ะแล้วว่า เฮ็ดให้ราคาข้าวดีขึ้นแล้วว่า เฮ้ยเพิ่นรับรู้อีหลีครับท่านผู้ชมครับอย่าอุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ นายกแพทองธารรับรู้ละเอ้า จังได๋ก็ให้ใส่หนี้ใส่สินมาเด้อนายกเด้อ ติดหนี้ธกสบางคนก็ยังบ่ทันหมดอยู่เด้ เอาละครับตอนนี้สัปเหร่อเพิ่นก็เตรียมพร้อมเนาะ นำรถสุก เขาเรียกว่ารถสุกบ่บ้านเฮารถยู่เนาะ
รถซุกรถยู่
รถยู่แล้วก็
รถเข็นไม่ใช่ รถเข็น
บัดนี้ให้สัปเหร่อครับเมียสินั่งใส่บัดเมียนั่งทับแม่นบ่
นั่งทับ
อ๋อแล้วก็ไปเลยอ่ะครับท่านผู้ชมครับตามมาเนาะครับเนาะ
แล้วไอ้เขาคือรางวัลที่หนึ่งเลยน่ะ
ฮะ
หนึ่งก็หลังน่ะ
นั่นหลังในถูกรางวัลที่หนึ่ง
มองเท่าทีเดียวเขา
มองที่เลี้ยวเขาสิไปขอปู่บ่ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
พอสัปเหร่อเนาะพร้อมกับภรรยาเพิ่นครับ มาเพิ่นก็สิไปรถคู่ชีพเพิ่นครับนำผมไปหาปู่ตาเนาะเพื่อที่จะไปขอโชคขอลาภครับเอาละสตาร์ทรถแล้วครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ สุดยอดดีครับท่านผู้ชมครับ ครับเนาะ นี่นะครับ เป็นคู่รักนะครับเนาะ เป็นคู่รักขนานแท้ครับ เพิ่นฮักกันครับท่านผู้ชมครับ ไปไสก็ไปนำกันเนาะครับเนาะ สัปเหร่อกับเมียเพิ่นนี่ครับ เอาละครับ เพิ่นสิออกเดินทางแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับ เอาละครับ ตอนนี้ขอโชคขอลาภอยู่พุ้นเนาะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด พุ้น ครับ เดี๋ยวผมสิตามสัปเหร่อไปเนาะครับเนาะ ตามสัปเหร่อไป ป๊าด รถเพิ่นคือมาเท่แต่ละบาท
พันเกี่ยวรถก็ยังสิว่านี่
โอ้ เสียดายเนาะ 227 ดึงหมด
227
นี่เป็นคุณยายนะครับเนาะ ผู้ที่มีโชคมีลาภครับ ฮะ
บางหันลูกเขาก็ได้อยู่ดอกอันได้อยู่ 6 ล้าน
บ่ ได้เท่าไหร่
6 ล้าน
ป๊าด คือมาดวงดีอะแท้
ลูกได้ 3 ปีแล้วล่ะ ก็ถือ
ลูกสาวนั่นบ่ เพิ่นได้ 6 ล้าน รางวัลที่ 1 ที่นี่ ป๊าด เอาล่ะครับ แสดงว่าเฮือนหลังนี้ก็ต้องรางวัลที่ 1 ที่กระสันครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้นะครับเนาะ เป็นเฮือน เดี๋ยวขออนุญาตนะคุณยาย คุณยายชื่อหยังเกาะ
ชื่อแดง
โอ้ ยายแดง ยายแดง ผู้ที่
ลูกเพิ่นดอก ลูกมาถือ
แสดงว่าก็เป็นพ่อ คุณพ่อคุณแม่นี่ล่ะ คำ
นี่ล่ะ ชู ลูกตัวนี้ล่ะ
คนซื้อ 722 มันบ่มี ได้หยังก่อพระแจ้ง ได้ 27
ป้าแจง ป้าแจงครับ
ฮะ ชุดนั้น
ชุดนั้นบ่
เออ
ชุด
มันออกชุดนั้น มันอิหยัง 922 972 บ่
ออกรางวัลที่ 1 อันบ่ ชุดนั้นบ่
รางวัลที่ 1 972
เลขท้าย 972 แสดงว่าได้นำรถคันนี้ติกะสัน
แล้วมันซื้อรถคันนี้ล่ะ
รถคันนี้
โอ้
รถคันนี้ออกดูดูได้รถคันนี้
บ่ ใสๆๆ ครับท่านผู้ชมครับ
ออกดูอยู่
ขออนุญาตเด้อ เจ้าของรถให้ถ่ายแหน่ ตัวเลขมันคือว่าดวงดีอะแท้
ออกดูอยู่ได้รถคันนี้ยังวะ
โอ้ย ออกดูเนาะ 1722
คือรางวัลที่ 1 ได้นี่
แต่ว่าผมจำได้งวดที่มันผ่านมาไม่กี่งวด มันออก 227 นะ
เออ มันออก 227 แต่เจ้าของบ่ได้ซื้อ บัดนี้รถคันที่ซื้อมารุ่นนี้ผัดบ่ออกจักเทื่อ
บ่ เพราะเลขมัน
นี่รถคันนี้ออกดู
ผมว่ามันเป็นอยู่กับดวงเลย ครับ
ออกดู
ท่านผู้ชมครับ นี่คือบ้านของคุณยายแจงนะครับเนาะ นี่นะครับ เพิ่นมีโชค มีลาภ มีวาสนาครับ ถืกจนได้สร้างเฮือนหลังบักงามนะครับเนาะ ป๊าด อากาศก็เย็นดีอยู่กลางทุ่งนาตัวนี้ อยู่จั่งซี้สบายเนาะ ผมว่าเนาะ ครับ
เฮือนหลังใหญ่เพิ่นอยู่กลางบ้าน
โอ้ มีหลังใหญ่อีก
เออ รอเพิ่นนี่ละ รอเพิ่นนี่ละ
ป๊าด
รอเพิ่นนี่ละ
คือมาเฮือนหลายแท้
คนละกลาง
ขอโทษหลายๆ คุณยายอายุจักปีตอนนี้คุณยาย
มันสิ 69 มันสิเข้า 70 แล้วบ่มื้อนี้
69 ซึ่งสัปเหร่อเพิ่นพามาครับว่าบ้านหลังนี้เนาะครับเนาะ สิให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆ ครับ นี่นะครับ เพิ่นเคยถืกรางวัลที่ 1 เนาะครับเนาะ อยู่ อยู่บ้านกลางเนาะ อันนี้เป็นบ้านกลางบ่
แม่น
บ้านกลาง
มันเป็นรถคันนี้มันออกดูกันแล้วกัน
อ๋อ ออกดูขนาดเนาะ
ออกดู
แต่ว่าเสียดายที่มันออก 227 เนาะ
ออกกลับ
227 ออกตัวกลับ
มันบ่ได้ซื้อสักตัวแล้วว่าหั่น บ่ได้เขาไปซื้อ
เสียดายเนาะ
อันนี้ที่เพิ่นถือลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นี่ มัน 3 ปีมั้ง 3 ปีหรือ 4 ปี
บ่แม่น
มัน 3 ปีมันหรือบ่
หรือ ป.ศ. บ่
บ่ อาจารย์ถือ
ถือมันเก่าไอ้
972
สองของเขาเนี่ย เขาเอาเฮ็ดไว้นั่นเด้ เขาอัดไว้อยู่น่ะ
เออ
บ่
อัดไว้เลยเด้ เขาอัด อัน
อัดกรอบ
ลอตเตอรี่อัดกรอบไว้เลย
อัดกรอบไปเบิ่งเป็นที่ระลึก ขออนุญาตเบิ่งหน่อยบ่ครับ
สิไปหยังล่ะอยู่หั่นน่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ
นี่อยู่บ่พระเจ้า
ท่านผู้ชมครับ
นี่เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
แล้วเอาอาหารให้ไก่กาเรา
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าลูกสาวเราถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับ เพิ่นอัดกรอบอัดรูปไว้ครับ เป็นที่ระลึกนะครับเนาะ นี่แหละครับ อันนี้ถืกจนได้สร้างบ้านหลังงามอีหลีครับ อยู่กลางทุ่งนาครับเนาะ อยู่กลางทุ่งนาจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ
ปี 65 ปี 66 นี่มะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ 64
เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 โอ้ เพิ่นอัดกรอบไปเลยครับ
แม่น
เรียบร้อย
เลขที่ออกนี่ครับ 292 972 ป๊าด 292 972 ถูกรางวัลที่ 1 หนึ่งใบเนาะครับเนาะ
รางวัลที่ 1
ป๊าด เพิ่นอัดกรอบไปเลย
ขยายไปเลยเนาะ
ขยายไปเลย
เพราะว่าอัดกรอบจังซี่ก็เอาไว้เป็นที่ระลึกเนาะ
ระลึกเบิ่ง
แม่น
ยาย
มันก็เขาก็ มันก็บ่เคยถือมันมาล่ะ มันก็เลยอัดไว้ ไม่ถือจักเทื่อ
นี่แหละแม่เพิ่นถือไว้
นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือแม่เพิ่นนะครับเนาะ
แม่เพิ่นแหละครับ
เคยถือรางวัลที่ 1 ครับ
ต่อไว้
บนแม่หลาย
ส่วนบ้านของคุณแม่แจงครับ ลูกสาวเพิ่นก็มาสร้างไว้ให้เนาะ เพิ่นถือรางวัลที่ 1 บ้านนี้ตรงหน้าบ้านแม่แจงครับท่านผู้ชมครับ ปู๊นทุกคนมีศาลปู่ครับ
ศาลตะปูอยู่ทาง
นั่นล่ะ
ศาลตะปูบ่
ศาลตะปู
โอ้ ครับ มื้อนี้ล่ะสิพาสัปเหร่อไปขอศาลตะปู
ขอศาลตะปู
เป็นเลขสามตัวกับสองตัวว่าเพิ่นสิให้ตัวใด นี่นะครับ
บนน่ะเด้อ
ครับ ผมก็สิ
โอ้ย
ผมก็สิขอพึ่ง
ก็เลยตัวนี้แล้ว
ขอพึ่งใบบุญกับคุณย่านี่แหละ ให้ถืกสามตัวเด้องวดนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ให้ดูชัดๆนะครับเนาะ
เพิ่นอัดกรอบไว้อย่างดีเลย
อัดกรอบไว้อย่างดี
อัดกรอบไว้อย่างดี
นี่คือคุณแม่นะครับ คุณแม่แจงครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาล 292972 ครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2564 ครับ สาธุ สาธุ ผมมักตัวนี้เด้องวดนี้บาด 492
ตัวใดล่ะบาดนี้ เอ้า
นี่แล้ว 492 งวดนี้ไหม
บ่
เออ งวดนี้มาแน่นอนน่ะ
492
ครับ 492 พอหม่องนี้ออกแล้ว ก็เริ่มมุมนี้บาดนี้ อาจสิเป็นไปได้
เนาะ
แม่น
บ่แน่เลย
แต่จังได๋ก็ให้ผมไปขอปู่ก่อน ปู่สิให้ตัวใด ผมสิเข้ามาหายายอีก สิมาบอกยายว่าปู่ให้ตัวใด เอาล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ
โอ้ย จะมันก่อนฮอด
มื้อนี้
ล้างไปไหน
ไปหาหลานมึงอะ
ว้าว
มื้อนี้สัปเหร่อนะครับเนาะ ก็สิได้พาไป ครับ พุ่นล่ะครับ ไปขอโชคขอลาภกับปู่
หาอีปู่
ซึ่งอีปู่นี่ก็อยู่หน้า ตรงหน้าบ้านยายเลยเนาะ
เออ
เออ นี่
โอ้ ทางหน้า ตรงย่างไปตรงพุ่น พุ่นทางป่าพุ่นแม่นบ่
เออ
ไปประมาณ 100 กว่าเมตร
100 กว่าเมตรแม่นบ่ โอเคครับท่านผู้ชมครับ
นั่นล่ะ
ผมสิพาท่านผู้ชมลุยแล้วครับมานี่คือหลักฐานว่าถูกจริงๆนะครับเนาะ
แม่
บ่ได้เว้าเล่น ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรครับ ผมสิพาสัปเหร่อนะครับเนาะ ไปขอโชคขอลาภพู้นครับ กับปู่นะครับเนาะ อยู่ป่า
พางัวไปพุ่น
ไปที่เฮาบัดนี้ เดินทาง
ไปที่ล่ะ
เดินทางเนาะ ไปเด้อยายเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกะถึงศาลย่าปู่นะครับเนาะ คุณครับ ผมก็ได้เดินทางมาจากพู้นนะครับเนาะ มองหันครับ เป็นบ้านที่ว่ามาถืกรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ เป็นบ้านที่ถูกรางวัลที่ 1 ที่ผมสัมภาษณ์มาเมื่อกี้ครับ เพิ่นก็เอาหลักฐานยืนยันนะครับเนาะ สาเหตุที่เพิ่นถืกรางวัลที่ 1 ครับ เพิ่นก็ซึ่งสันนิษฐานมาครับ เพิ่นบอกว่าอาจจะเป็นปู่นะครับเนาะ เป็นปู่ตรงนี้ครับ อยู่หน้าบ้านเพิ่นครับ เพิ่นอาจสิซอยให้มีโชค มีวาสนาครับ เพราะฉะนั้นครับ นี่ผมสิพาสัปเหร่อนะครับเนาะ เข้าไปขอโชคขอลาภ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ ไป สัปเหร่อเฮา ฝนสิตกแล้วมา
ไป เดี๋ยวฝนตก
ย่างลัดเลาะอยู่เลยเนาะ โอ้ย คือมีงัวสัปเหร่อมันบ่ไล่คนเฮา ไปทางไหนดี ทางพี้บ่ งัวไล่คนไหนนี่ โอ้ย บ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิมีดวงเนาะ ผมว่าอาจสิเป็นเพราะปู่ ศาลปู่ตาเนาะ แม่น เพิ่นคอยค้ำจุนหนุนส่งให้เพิ่นถูกรางวัลที่ 1 พุ่น เพื่อนเพิ่นเห็นบ่ พุ่นได้เสียงย่างอยู่เห็นบ่ แม่เพิ่นย่างไปพุ่น ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะเนาะ
โอ้ย หอยขี้โปมหลายแท้ อุ้ย หอยขี้โปม
อ๋อ ครับ
นี่นะ โอ้ย เขามาขุดของเขา
ทางไปศาลปู่แล้วเนาะ ครับ มองหันแล้วครับ แต่ว่าผมก็เคยมาขอครับ เป็นปู่ ที่ผมว่าเป็นปู่ป่าดงดิบ ตอนนั้นอยู่เป็นป่าดงดิบเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าชาวบ้านเขามาถางออกเรียบร้อย
มาถาง
เพื่อที่จะเดินทางไปขอโชคขอลาภง่ายขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
เขาจำเจ้าเรามาหก เขาจำ
คนอยู่ในศาล คนอยู่ในศาล ตาฝาดเนี่ย แม่นครับ ที่บอกเขาเวียดนาม อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เนาะ สัปเหร่อเนี่ย อยู่ตรงหน้าบ้านเพิ่นนี่ เห็นบ่บ้านเพิ่น
เออ ก็ต้องหน้าบ้านเพิ่นเด้เพิ่น
เออ
ก็ว่าสิ
ปู่อยู่หม่องนี้หน้าบ้านเพิ่นเลย
แม่น
ป๊าด ครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อผมถืกรางวัลที่ 1 เนาะ แม่น สาธุเด้อปู่ มื้อนี้ผู้ข้ามาเพื่อสิหาโชคหาลาภ โอ้ ติดตามประเทศหรือในประเทศให้เพิ่นส่งเด้อปู่เด้อมื้อนี้ พ่อเอาไปฝากเอฟซีเนาะ
แม่นครับ
ครับ ครับ โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ ครับ คือตาฝาดครับผมนึกว่า ว่าจะนี่คือสะอาดสะอาดครับ เห็นบ่ แสดงว่าชาวบ้านต้องถูกรางวัลสามตัว สองตัวคนผ่านมาเนาะ ครับครับครับป๊าดสะอาดแฟนแต่แฟนนี่ครับแต่ก่อนนี่โอ้โหเป็นป่าเนาะครับเป็นป่า อุ้ยเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ คุณสักเรื่อง อันนี้เป็นยังไง เป็นจอมปลวก
นี่อันนี้ตัวเก่า
บอก
ราคาเขาที่ว่าเขานี่
โอ้ บอกกล่าวของน้องก่อนไปหาปู่
ศาลปู่ตานี่แหละ
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากว่าสถิตอยู่หมู่นี้ นี่ผู้ขาเขามาหาปู่ กระจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางสามตัวแล้วก็สองตัวเพราะว่าเลขต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ขอให้เขาทั้งสองตัวสามตัวเด้อ สาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเขาไปหาปู่ครับเนาะ ตามเข้ามาหาปู่ครับโอ้ยมองนี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ลืมเอาสารมากเลยแน่บาน
นั่งสิแล้ววะ
สาธุเด้อปู่เด้อให้ลูกได้จุดติดกับปู่เอ้ย ครับท่านผู้ชมครับลมแรงจริงๆครับเนาะไม่น่าเชื่อครับ ป๊าด ตอนแรกพูดไม่ลมบัดนี้
มันเพิ่มเนี่ยครับมัน
โอ้ยครับท่านผู้ชมครับ เอา แต่เนาะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย ตัวอะไรก็เทือเนาะบัดนี้ ฮะเฮ็ดละบัดนี้ปู่สาธุสาธุ สาธุนะครับแม่ผม มันเป็นเลยไหมแสดงว่าปู่คนรับรู้เห็นบอก ปู่ลมพัดอยู่แว่งๆเลยครับ สาธุเด้อปู่เด้อมื้อนี้ผู้ขา มาหาโชคหาลาภขอรางวัลที่หนึ่งกับปู่แล้วก็เลขท้ายสองตัวปู่ ถ้าปู่รับรู้รับทราบแล้วก็ขอให้ปู่ออกมาเด้อปู่เด้อ คันงวดนี้เข้าปู่ก็สินำ ไกลเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับเสียงเอียงก็ออกแก่ และก็เรายาปาติกมาถวายปู่ถ้าหากว่าปู่ต้องการยังมากกว่านี้ก็ขอให้ปู่จงมาเข้าฝันลูกเข้าฝันหลานเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ป่ากับมัน ขอลาเพื่อนก่อน
มาไล่เงินมาไล่ทอง
บอก
บ่ มาไล่มันบ่
ขอเพิ่นครับเกิดบาทด้วยล่ะ เพิ่นเป่าโศกเป่าลาภขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ลูกบ่ได้มาลบหลู่ปู่มื้อนี้ คันว่าลูกเฮ็ดอีหยังบ่ถือบ่ต้องบ่ควรเด้อปู่เด้อก็ขอให้ปู่กับคุณยายหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่หม่องนี้จงอโหสิกรรมให้ลูกเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละปู่บัดนี้ลูกขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ลูกขออนุญาตบ่ได้ลบหลู่เด้อปู่เด้อถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดเด้อปู่เด้อพร้อมกับคุณยายงวดประจำวันที่16ปู่ เดือนพฤษภาคมเด้อปู่เด้อ ปี 68 สิฮอดเด้อปู่ เวลาเลขออกประมาณ 15.40 น. 40 นาทีโดยประมาณเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดก็ขอให้ปู่จงไปดลบันดาลที่เจ้าหน้าที่อยู่กองสลากปู่ ให้เจ้าหน้าที่อยู่กองสลากหมุนเลขจากกองสลาก ให้มันตกอยู่ในบาตรทั้งสามตัวและสองตัว บัดนี้ปู่ หลังจากเลขตกมาในบาตร ปู่สิให้ตัวใดเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 และการเลขท้ายสองตัวก็ปู่จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานนะปู่เด้อ สาธุ สาธุ ครับคุณผู้ชมครับ ครับ ขอบอกปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็สิขอต่อหน้าปู่เลยนะครับ สัปเหร่อขึ้นมาเลยว่าไงบ่ ขอเข้าใกล้ปู่เลยละ ขออนุญาตเพิ่นขอใกล้ๆปู่เลยละ
แม่น
เอ้ย ขอ
ลูกหลานมานี่ ให้เขาเลขท้ายสามตัวแล้วรางวัลที่ 1
แม่น
กับเลขสองตัวเด้อ บ้านนี้ปู่เอ้ย โอ้ย นี่แค่นั้นแหละ เขาถือรางวัลที่ 1
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ซึ่งชาวบ้านท่านนี้ครับ ก็มีทั้งถืกสามตัวแล้วก็สองตัว แล้วก็เคยถืกรางวัลที่ 1 มาแล้วครับ
รางวัลที่ 1
ที่ผมพาท่านผู้ชมไปแวะไปเวียนคุณยายเนาะ
แม่น
ที่ลูกสาวเพิ่นถืกรางวัลที่ 1
แม่น
มาปลูกเฮือนให้งามแฮง
ปีเท่าไหร่ ปีปี
แม่น
64 บ่
แม่น
เออ นั่นแหละ
ที่ว่ามันออก 972 เอาละปู่เอ้ย บัดนี้ลูกหลานก็อยากถืกปู่ ลูกหลานบ่ได้เอาคนเดียวเด้อปู่เด้อ ลูกหลานสินำไปฝากเอฟซี แล้วก็ท่านผู้ชม ทั่วประเทศทั่วโลก จังใดก็ขอให้ปู่กับย่า
แม่น
จงปลดหนี้ปลดสินให้ลูกให้หลาน สู่ผู้สู่คนเด้อปู่เด้อ
ให้ปลดให้ผายเลย
แม่น
ปลดผายลูกหลาน ทางเอฟซี
รู้สึกว่าปู่เพิ่นสิให้เด้ เบิ่งท่าทางปู่ใจดี ยายก็ใจดี เอาละยาย บัดนี้คันสิให้ตัวใดยาย ก็จงหยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อยายเด้อ สาธุ แม่น เอาเป็นเลขสองตัวก่อนยาย แล้วก็ปู่เลขสองตัวเด้อปู่เด้อ
เลขสองตัว
ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา ตังเชเต เปมัง อุปลัง ตุเกจะ ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา ตังเชเต เปมัง อุปลัง ตุเกจะ ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา ตังเชเต เปมัง อุปลัง ตุเกจะ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เลขสองตัวเม็ดเดียวนะครับเนาะ
เลขสองบ่
เม็ดเดียวตัวแรก ตัวแรกครับ ป๊าด ปู่เพิ่นให้เลขเก้าเลยล่ะ
เก้า
เห็นบ่ มือกล้อง มือกล้องขึ้นมาเบิ่ง ชัดเจนเนาะ มือกล้องเนาะ ครับ ชัดเจนครับ เป็นเลข 9 เอาล่ะ ปู่บาดนี้ โตสุดท้ายเลยสับเลยนะ โตสุดท้ายเลย แต่จะเปิดสิให้เนาะบาด เอาละปู่ งวดประจำวันที่ 16 ปู่ คันปู่มั่นใจ ขอให้ปู่หยิบ ตัวแรกก็ได้ปู่ใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อแต่ว่าขอให้เข้าตรงๆเด้อปู่สาธุสาธุ
แม่น
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
สาธุเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อปู่เอ้ย
ตัวสุดท้ายแล้วครับ
ให้มันมาแน่เถอะ ให้โชคให้ลาภลูกหลานเถอะ
เลขท้าย2 ตัวนะครับเนาะ งวดประจำวันที่16เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568ครับ
แม่ ครับ
ตัวสุดท้ายจริงๆครับผมมีความรู้สึกว่าปู่มันจับ ลูกยังไงครับ จะเป็นตัวไหนครับจะเป็น6อะไรครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ จะเป็น9อะไรป๊าดครับปูให้เป็น90ครับ อ่ะชัดเจนนะครับเนาะ
90 อ้าว
90เม็ดเดียว ยังออกไปหรอก60 06สิว่า90บ่
บ่แน่แล้ว
แต่ว่ามันตรงกับเลขไข่ใหญ่ พ่อใหญ่รวยเลย
ไปเรื่อยๆ
ที่ ยายสวยแกฝันนะแกฝันว่า90
นั่นแหละ
590
นั่นแหละ
แต่ปู่ให้90เม็ดเดียว
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ90 ครับเนาะเอาละปู่เอ้ยสาธุสาธุปู่บันนี้เป็นเลข 3ตัวนะปู่เด้อเลข3ตัวเป็นเลขท้ายรางวัลที่1ปู่
แมน สาธุสาธุสาธุ เอาแบบช้าๆปู
เอาเลขท้ายปู่ ตัวแรก
ตา
ตัว2ตัว3โมแมน เอาเป็นตัวที่4
ขอให้เขา
5 6นะปู่เด้อเอาเป็นตัวที่4ที่5ที่6เอาละปู่เลขท้าย3ตัวตัวแรกปู่
ครับ
ตัวที่4นะปู่เด้อสาธุสาธุเอาละปู่1 2 3ไม่เอาปู่เอาตัวที่4ไปเลยปู่ ตัวที่4ไปเลยนะปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับ เลขท้ายรางวัลที่1ตัวที่4แล้วเนาะ
ไหน
อ่ะครับ เป็นเลข4ครับ เป็นเลข 4 สาธุสาธุ
อ้าวเป็นเลขสี่
อ่ะต่อไปเป็นต
สาธุเด้อั
วที่5นะปู่เด้อ
เอาตัวนั้นลงมาแล้ว
ยังเอ้ามาจังไหนล่ะบัดนี้
ลงมาแล้ว
ผมท่านได้จับขึ้นมาก่อนหรือจังไหน
มาก่อนแล้วเอาตัวนี้ละตัวที่สอง
มันแม่นบ่ตูปูบ่ทันได้ต่อใส่มือให้เด้
แล้วสิ
บ่
ดีดเขาออกมาพี่
เด็กหนึ่งนี่บ่แม่นเนาะครับเนาะอาจสิตกลงปูบ่ทันได้เจตนาครับเอาละปู ขอให้ปูจงยิบโชคยิบลาภ ใส่มือลูกมือหลานนะปูเด้อตัวที่5ปูตัวที่5หรือว่าตัวที่2ของเลขท้าย3ตัวเอาละครับตัวที่5ตัว1ตัว2ตัว3บ่เอา เอาตัว4ตัว5ตัว6เลยปู เลขท้ายรางวัลที่1ปูเอาสาธุสาธุ
แม่
เป็นเลข7ครับ เป็นเลข7 4 7 ป๊าด4
47
7คือมางามแต่ละบาทเหลืออีกตัวเดียวเลยบาทปูเอ้ย ตัวที่5ก็ได้แล้วเอ้ยตัวที่4ก็ได้แล้วตัวที่5ก็ได้แล้วเหลือตัวที่6เลยบัดตัวสุดท้ายปู เลขท้ายรางวัลที่1นะปูเด้อ ตัวข้างหน้าบ่ต้องสนใจแล้วปูเอาแค่3ตัวท้ายนะปูเด้อตัวสุดท้ายจริงๆเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าปูสิให้ตัวใดก็จงยิบโชคยิบลาภสิมุลูกมุหลานนะปูเด้อ คันถือกว่านี้ผู้ขา กับชาวบ้านสินำหัวหมูล่ะปูมาให้ปูนะปูเด้อหัวหมูไก่หนึ่งนะปูเด้อ มาถวายปูอยู่นี่ละขอเป็น3ตัวขอให้ตรงๆได้ปูต้องตรงๆอย่างเดียว2ตัว ก็ได้แต่ขอให้ตรง
แม่
อ่ะท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายตัวที่6แล้วเนาะ
ตรง
เป็นเลข5ครับ8 4 7 5 475 ตัวที่ตกไปก็คือ 15 1 กับ 7 ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
แม่น
สรุปเป็น 475 และ 415 อ่ะ ปู่แทงสิเนาะ สาธุ สาธุ ปู่บาครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับเนาะ ปู่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บ่ว่าสิเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว และก็เลขล่างสองตัว อ่ะ สรุปนะครับเนาะ สรุปครับ สรุป สำหรับงวดประจำวันที่ 16 ครับ เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ ปู่เพิ่นให้เลขสามตัวนะครับเนาะ อ่ะ ก็คือครับ 415 หรือว่า 475 นะครับเนาะ ตรงๆ ก็คือ 475 มันตกไปเลขหนึ่ง อาจจะเป็น 15 นั่นแหละ 415 475 ครับ อ่ะ
ตกลงมา
ปู่ให้จังซี่ เอาสิล่ะ
แม่น
อ่ะ ก็บ่ถือว่าบ่หลายตัวนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณา ส่วนเลขสองตัวล่าง ป๊าดครับ ท่านผู้ชมครับ ปู่มั่นใจจริงๆ เพิ่นให้ครับ ก็คือ 90 90 เม็ดเดียวครับ 90 เม็ดเดียว ป๊าด สิได้นำไปซื้อลอตเตอรี่แล้วปู่เอ้ย บาดนี้ ขอให้มันหมานปังๆ ให้สมความมุ่งมาดเด้อปู่เด้อ ให้ถืก
ให้เขาเด้อ
ให้ถืกรางวัลที่ 1 คือเขาเด้อปู่ แล้วก็อย่าลืมปู่ให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมปู่ตอนนี้ให้เพิ่นถืกรางวัลที่ 1 นะปู่เด้อ
แม่น
ให้เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นสมหวังสมปรารถนา
แม่น
นี่
อย่าเจ็บอย่าจน
แม่น นี่
ขอให้มีโชคมีลาภ
แม่น มื้อนี้ชินบาร์เบอร์พร้อมกับสัปเหร่อเนาะ ก็ได้มาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมนำพิจารณา เอาละปู่ ให้เข้าทั้งต่างประเทศแล้วก็นอกประเทศไปเลยนะปู่เด้อ
แม่น
แต่ที่ขอคือประเทศไทยเด้อปู่ การปู่สิให้ต่างประเทศก็แล้วแต่ปู่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับสัปเหร่อเนาะ ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมก่อนครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ